สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับ wangkham family ครับก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เรามาทานชาบูชิกันนะครับ ที่โรบินสันสกลนครนะครับ วันนี้ก็ เอาของมาลงเพียบเลยครับผมนี่ครับ ของสดๆทั้งนั้นเลยครับผม เราจัดเต็มอยู่แล้วครับผมตอนนี้รอหม้อเดือดอยู่ครับ เข็มทองเข็มทอง เอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวขี้เกียจหยิบหลายครั้ง
แซลมอนหมด
โอ้โหนี่เราไข่ปลาคาเวียร์
แซลมอนเอากับมือเสียบก่อน
โอ้นี่แซลมอนแซลมอนน้ำจิ้มอ่ะ
เดี๋ยวเอามือให้มันก่อนอันนี้พ่อ เอามือนี้เอามือ
โอ้แซลมอนเหรอไหนไหนน้ำจิ้มซอสอยู่ไหนอะ ครับมีแซลมอนนะครับเดี๋ยวจิ้มซอสก่อน ซอสกับข้าวญี่ปุ่น เนื้อแซลมอนสดๆครับ อร่อยครับมีประโยชน์ <laughs> เยี่ยมเลย หมด นั่งครอบครัวเลยครับตอนนี้ไปเข้าห้องน้ำกันอยู่พี่พิกกินอะไรลูก กุ้งทอดเหรอ
กุ้งเทมปุระ
โอ้โห อันนี้ลงไป โอ้อาหารเพียบเลยครับตอนนี้กำลังไหลมาตามสายพานเลยครับ แล้วก็หยิบไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับแซลมอนสดๆครับผม นี่เลยแล้วมันจิ้มซอส
พ่อทำไมซูชิ พ่อกินไปเหรอ
นะ พอกินไปชิ้นหนึ่ง
เราก็เลยไปเอามาแทน กุ้งสดชิ้นหนึ่ง
อร่อยครับมาพร้อมแล้วครับ
เอามือกุ้งสดไปอันหนึ่ง
น้ำเดือดแล้วครับ
เห็นถังขยะ
บรรเลงได้เลยครับเพื่อนๆ
โอ้เห็นถังขยะไหม มีไหม
หมูสไลด์ลงไป
แม่น้องของแม่เหรอ
ไม่เอาเลยเหรอ
มันไม่มีตะเกียบอ่ะ
น่ากินบอน่ากินบอเอาแต่งน้ำพริกกันหน่อยเอากระเทียมพริกสดใส่หน่อย นี่เลยครับ สุกแล้วครับหมูสไลด์ อร่อยครับ ว้าวมาแล้วครับเพื่อนๆครับ
พ่อเอาซูชิเอาจานซูชิหนูมาหน่อย
แล้วน้ำซุปก่อน นะครับน้ำ เรียบร้อยแล้ว อร่อยมากเห็ดฟางเห็ดฟาง อันนู้นอันนี้ของหนู อันนู้น
ฮะ
อร่อยไหมลูก แม่ไม่คุยกับใครเลยว่าตอนนี้ กินคนเดียวเลยจ้ามาจ้ามาเลยครับผม เดือดปุ๊บๆเลยครับโอ้สาหร่าย ชอบกินขอหน่อยขอหน่อย ผมชอบมากเลยคางปลาแซลมอนเนี่ย โอ้รายการเลยครับผม แซ่บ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 
อาไข่
อุ้ยน้ำซุปรสเด็ดเลยเพื่อนๆโอ้โหหล่นหล่นหล่น
วางแล้ว
หล่นครับหล่นหล่น
มีชีสอะ
ผมเส้นก่อนดีกว่า
อะไร
น่ะ
อร่อยครับ
พอแล้วพี่พอแล้ว ไอ้ของอร่อย
ชีสอะนะของอร่อย
อร่อยเลยครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวพาลูกทานอาหารต่อนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับที่มารับชมขอบคุณนะครับ